เดี๋ยวมึงวัดกันเลยปะล่ะวัดกับกูเลยไหมล่ะ
อ้าว ไม่
อยู่บาซ่าใช่ไหม
อุ๊ยร้อนคนนี้หล่อมาก ร้อนคนนี้หล่อ
ตายหนึ่ง สวย ถอยถอยถอย นั่นแหละ
ตายดิสาวตาย
ปืนนะปืนปืนยะปืน
ตายดิหนุ่มตายหนึ่งอุ้ยแป๊บนึงขอจะหยิบไม้ ตายอีกดีได้หนึ่ง ไปเดี๋ยวที่ไปข้างหน้าไป มึงขึ้นมาดิเพื่อน เออรู้มือ ตัวปืนอยู่นี่นะ เรียบร้อย เฮ้ยมันเริ่มชุบกันแล้วบางบนเขาบนเขามันเริ่มชุบแล้วไอ้เหี้ยไม่ทันไม่ทัน ตายหนึ่ง ตายสอง ทำเหี้ยอะไรกะ
จบอยู่นี่เพื่อน สวยเพื่อน ขอบคุณครับ อ๋อเพื่อนตายเหรอเพื่อน ขอโทษนะเพื่อน
รู้อะถ้ามันไกลไปมันก็ไม่โดนไง
ไม่รู้
กูตีนะนี่
โหสุดยอดไม่ได้เดินไปไหนเลย เดินไปหาเขากูตีเฮ้ยสวยแล้วแพ้ไหนดิ
นี่ไง
เฮ้ย อะไรโดนไม่โดนบุญรัมได้ไงวะ หลบแล้วมันโดนบุญรัม โอ้ นะครับ